ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะทำปลากระพงซอสมะขามนะคะ ก็มีกับปลากระพงทอดนะคะ ซอสมะขามค่ะใส่งานะคะ ตะไคร้ทอดค่ะ พริกทอดนะคะ เห็ดหอมทอดค่ะ กระเทียมทอดค่ะ ใบมะกรูดทอดนะคะ หอมแขกทอดค่ะ ต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ ไม่ต้องทอดนะคะ มาผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ เติมน้ำมันลงไปหนึ่งช้อนแกงค่ะ ตามด้วยซอสมะขามนะคะ ซอสมะขามประมาณเอ่อครึ่งถ้วย ใส่งาขาวด้วยนะคะ ต่อจากนั้นปลาค่ะ ปลากระพงทอด สองขีด ใบมะกรูดทอดหนึ่งขีด หอมหนึ่งขีด กระเทียมหนึ่งขีด ตะไคร้สองต้น เห็ดหอมค่ะห้าดอก พริกทอดนะคะยี่สิบเม็ด แล้วก็เร่งไฟแรงนะคะ เร่งไฟแรงแล้วก็ผัด ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ ต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลากระพงซอสมะขามค่ะ สมุนไพรนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ